อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางต่อนะครับไปคันที่สามนะครับผมรถตักนะครับผม รถตักประเทศจีนนะครับ อ่าลูกค้าโทรมาบอกเมื่อกี้นะครับที่ผมแจ้งให้ให้ทราบนะครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับผมอ่า ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อ่าเป็นเส้นทางลัดนะครับผม นี่ครับ เป็นคันที่สามนะครับผมในรอบวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปถึงหน้างานนะครับผม เดี๋ยวอัพให้ดูอีกทีนะครับผมโอเคครับผมถึงหน้างานแล้วนะครับมาดูครับรถตัก นี่ครับ ทีมงานรื้ออยู่นะครับ เจ้าของรื้อรอนะครับผม อ่าเปลี่ยนคันนะครับ เปลี่ยนคันเอาคันแรปเตอร์มานะครับผม อันนี้นะครับ นี่เป็นอย่าง ฮะ
เอาสีไปตายเปลี่ยนเลยติดเลยทีนึง
เนี่ยช่างจำเป็น
เออ ติดเลยแล้วก็ติดเลย ยอมนะ
นี่ครับผมเครื่องรถจีนนะครับ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม อาการสตาร์ทแล้วไม่ติด ถอดหัวฉีดไปเช็คแล้วประกอบแล้วไม่ติด ติดแล้วก็ดับดับแล้วไม่ติดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวถอดก่อนนะครับผมให้ช่างภูมิถอดก่อนนะครับ
น้องฉีดวะแป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวไล่ไล่อากาศก่อนเดี๋ยวไล่อากาศก่อน อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม ทำงานได้เต็มสูบ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าโอเคครับผมสรุปนะครับไม่จบนะครับคันนี้นะครับ ไม่รู้ไปทำมีท่าไหนนะครับผมเศษผ้าเข้าในปลอกสูบนะครับผม นี่ครับ สงสัยจะล้างไอดีแล้วไม่เอาออกนะครับ นี่ครับมาดูฝาสูบนะครับผม นี่ครับ นี่ครับแกทำมาก่อนนะครับผม ต้องได้รื้อฝานะครับทำความสะอาดข้างในแล้วก็ เช็ควาล์วทั้งสี่ตัวแปดตัวนะครับผม บวชวาล์วใหม่นะครับเช็คดูมันคดไม่คดนะครับผม นี่ครับผมเป็นงานออกลูกงานบานปลายนะครับผม อ่า อย่าประมาทนะครับผมเวลาทำงาน อ่า นี่ครับเศษผ้าที่แกทำ ถือว่าวางยาตัวเองนะครับผม อ่าถึงได้โทรหาช่างเนาะ ไม่รู้รถเป็นอะไรแกบอกอย่างนั้น บอกวิธีแกทำแกก็ทำนะครับผมทำไปแล้วแกแกลืมเอาผ้าออก ปัญหาที่แรกรถมันเร่งไม่ขึ้น มีควันดำหัวฉีดมันตาย ทำหัวฉีดใหม่มันเร่งปกติ แต่ลืมเอาเศษผ้าออกตรงท่อไอดีปัญหาเกิดเลยครับ ถึงได้โทรหาผมนะครับ นี่ครับรถจีนนะครับผม รถตักจีนนะครับอาทิตย์ที่แล้วก็ไปทำรถไทยประดิษฐ์นะครับผมคันนั้นจบไปแล้วนะครับ บริษัทเดียวกันนะครับผม อ่าเรียกใช้บริการขอบคุณนะครับเสียใหญ่ใจสปอร์ตนะครับผม อ่าแก้ปัญหาด้วย ช่วยกันนะครับผม นี่ครับโอเคนะครับขอแค่นี้ก่อนนะครับผม มาดูวิธีถอดวาล์วนะครับผม ถอดง่ายๆนะครับ ถอดเล็บหมาอ่าบ้านผมเขาเรียกเรียกเล็บหมา เล็บหมาวาล์วตัวล็อกวาล์วสปริงวาล์วนะครับผม วิธีการถอดนะครับ ให้ช่างภูมิถอดหาอะไรรองก็ได้นะครับกระดาษแข็งๆรองข้างล่าง ให้เก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับเล็บหมามันตัวเล็กครับผม อ่าเก็บไว้ให้ดี สปริงนอกในตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผมไอดีเสีย รถตักประเทศจีนที่ไป ถอดเมื่อวานครับผม นี่ครับเศษผ้าเห็นไหมครับ เศษผ้ากองเต็มไอดีเลยนะครับผม ที่เจ้าของลืมไว้นะครับผม อ่า ไม่เป็นไรครับมากมายล้างประกอบบทวางเหมือนเดิม พรุ่งนี้ประกอบครับผม โอเคครับสวัสดีครับผมตอนนี้ก็ถึงหน้างานแล้วนะครับ นี่ครับ ฝาที่จะนำมาใส่วันนี้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ช่างภูมิ ขัด ตัวเสื้อนะครับผม ทำความสะอาดตัวนี้นะครับ เราจะปิดฝาตัวนี้นะครับผมงานวันนี้ คงไม่นานนะครับผม โอเคนะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับผมนอกสถานที่นะครับจังหวัดมุกดาหาร ตำบลดงเย็นนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้กำลังประกอบฝานะครับ อ่า วางลงเรียบร้อยนะครับผม อ่าให้ช่างภูมิหยิบน็อตมาเลยครับผม นี่ครับล้างให้สะอาดนะครับผมเวลาประกอบนะครับ อาจจะใส่น็อตฝาสูบอ่านี่ครับตามรูนี่วางลงเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวทำการใส่เลยนะครับผม โอเคครับผมให้ช่างภูมิล้างน็อตก่อนนะครับล้างน็อตให้สะอาดครับผม อ่าใส่ต้องดูสีน็อตด้วยนะครับ อ่าเป่าลมมาสะอาดนะครับผม อ่าน็อตนอกในนะครับผมจะมีสีตัวในจะไม่มีสีนะครับ อ่าสังเกตให้ดูให้ดีนะครับผม เวลาใส่ให้ใส่เน้นตัวเดิมนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับสังเกตมีไม่มีสี อ่าที่ติดสีนะครับ อ่างานอย่างนี้มันต้องละเอียดนะครับผม โอเคเดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับ ถ่ายคลิปยาวให้ดูเลยนะครับผม โอเคครับผมเวลายิงบล็อกนะครับผมให้ทะแยงตรงกันข้ามก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวปรับเกียร์ก่อน เกียร์สามเออโอเค อ่า พอ นี่ครับยิง ให้ยิงตัวกลางก่อนนะครับแล้วก็มาที่มุมอ่า พออ่าแล้วก็มุมทะแยงมุม แล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวานะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าให้ช่างภูมิไล่นะครับ อ่า ทีนี้ก็ไล่ไปเลยนะครับผม อ่าพอพอ อ่าพอ พอ ตัวนี้หัวมันจะบานหน่อยครับเพราะว่าเจ้าของก็ถอดเอาค้อนค้อนตีตัวนี้นะครับผมปกติไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่งให้ ไม่เสียหายมากมายนะครับ เอ่อประมาณนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยปอนนะครับผมไม่ใช่ว่าบล็อกนี้ยิงแล้วไปเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ตามด้วยปอน เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธี ขันปอนนะครับผม เร่งฝาสูบ ปกติก็ทำรถไถนะครับ อ่ามันก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับรถไถกับรถตักนะครับผมระบบไฮดรอลิกเหมือนกันนะครับผมเครื่องยนต์ก็คล้ายๆกันนะครับผม โอเคนี่เป็นรถบริษัทนะครับ อ่าผมจะซ่อมให้แกทุกรุ่นนะครับยกเว้นสิบล้อนะครับผม อ่าแกมีรถมากมายนะครับบริษัทนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาเช็คปอนให้ดูนะครับอ่าโอเคครับผมมาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับวิธีอัดปอนฝาสูบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถตักนะครับผม ผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตรนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวช่างภูมิขันนะครับผม อ่ะ เอาเลย อะไรตัวกลางมันครับผมเออ ไปเรื่อยๆนะครับ ระวังตกรถนะ อ่านี่ครับ เวลาขันปอนอย่ากระชากนะครับ ปล่อยให้เป็นอิสระแล้วให้ตัดเองนะครับผม อย่ากระชาก อย่า อย่ากระชากยึกๆไม่ได้นะครับให้มันเป็นอิสระแล้วก็ตัดปึ๊กไป เดี๋ยวรออีกรอบนึงครับผมอ่ารอบนี้ตัดแน่นอน ปักอ่าเรียบร้อย ไปอีก ประมาณนี้นะครับผม อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับน็อตนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของรถนะครับผม ว่าถอดกี่ครั้งกี่ครั้งบางทีเกลียวมันหลวมมันก็ต้องเพิ่มปอนด์ไปอีกนะครับผม จากร้อยเจ็ดก็จะเป็นร้อยแปดสิบประมาณนี้นะครับผม หรือประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเช็คเรียบร้อยนะครับผมข้อมูลรู้ รู้นะครับว่าขันเวลาขันอ่า ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ อ่าโอเคครับผมให้ช่างภูมิล้างกระเดื่องวาล์วก่อนนะครับผม อ่าล้างเบนซินนะครับผมจะได้สะอาดนะครับ ต้องละเอียดนะครับผมอ่าดูคลิปยาวๆไปเลยนะครับผม จัดให้ยาวๆไปเลยคลิปนี้นะครับผม อ่าปัญหาโลกแตกนะครับเศษผ้าเข้าในไอดีนะครับผมเจ้าของวางยาตัวเองนะครับ คลิปนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวประกอบกระเดื่องวาล์วประกอบหัวฉีดนะครับผมไล่ วิธีไล่น้ำมันขึ้นหัวฉีดนะครับผมเขาทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับผม สอนทุกอย่างบอกทุกอย่างนะครับคอมเมนต์มาได้ครับผม อ่าไม่ห่วงวิชานะครับ วิชานี้ไม่มีวันตายครับผม อ่าโอเคครับผมเวลาใส่ กระเดื่องวาล์วนะครับผม หลายคนสงสัยนะครับว่าน้ำมันมันมาเลี้ยงกระเดื่องวาล์วมันมาจากตรงไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถไถรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีระบบดูดอัดระเบิดคายสี่จังหวะนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่มีวาล์วเนาะ มันจะมีช่องน้ำมันนะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับมันจะวิ่งเข้าผ่านกระเดื่อง อ่าเขาจะอุดตรงนี้ไว้มันจะขึ้นตามท่อนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่ครับเห็นไหมครับช่องของมัน อ่า วิศวกรเขาทำมาแล้วนะครับ เจาะตัวนี้แล้วก็อัดเป็นเกลียวอัดไว้ถ้าตัวน็อตตัวนี้หลุดนะครับเมื่อไหร่นะครับผม มีหวังน้ำมันพุ่งกระจายไม่มาเลี้ยงตรงนี้นะครับผม ไม่มาเลยมาก็ส่วนน้อยนะครับมีโอกาสไหม้นะครับ อ่าพูดให้ฟังนะครับผมจะประมาณนี้นะครับผมน้ำมันมาเลี้ยงแบบไหนนะครับผม นี่เป็นข้อมูลละเอียดนะครับผมอ่าถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ ให้ไปดูได้ใน Facebook หรือว่า YouTube นะครับผม โอเคติดต่อสอบถามได้ครับ อ่าให้ช่างภูมิไล่กระเดื่องก่อนนะครับผม ขันปอนต่ำก่อนนะครับ อ่า นี่ครับขันปอนต่ำก่อน ขออภัยที่กล้องสั่นนะครับผม อ่าเดี๋ยวไล่ปอนนะครับผม โอเคครับผมเวลาขันปอนนะครับผมอ่าน็อตที่เป็นประกับกระเดื่องวาล์วนะครับผมจะขันไม่เท่ากันกับน็อตเป็นฝาสูบนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กหล่อนะครับผมถ้าขันเท่ากันมีโอกาสแตกแน่นอนครับผม ร้าวน้ำมันออก ประมาณร้อยยี่สิบปอนด์นะครับผมช่างภูมิปรับแล้วนะครับ อ่า โอเค ประมาณร้อยยี่สิบ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวน็อตที่เราใช้งานด้วยนะครับให้ตั้งร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอ่าตั้งโดยประมาณนะครับผม ประมาณนั้นนะครับให้ตั้งเพิ่มขึ้นไป มันขึ้นอยู่กับเกลียวที่เราใช้งานบ่อยถอดบ่อยไหมประมาณนั้นนะครับผม อ่านี่ครับก่อนจะตัดประมาณนี้นะครับร้อยยี่สิบพอนะครับผม อ่าแล้วก็ให้ตะเขียบวาล์วให้มันอยู่อิสระนะครับเวลาขันลงนะครับผมไม่มันดันนะครับมีตะเกียบโคตรด้วยนะครับ ถ้าขันไม่ดูนะครับผม อ่าจะมาบอกวิธีเช็ควาล์วนะครับในตระกูลสี่สูบไม่ว่าจะเป็นรถไถรถตักนะครับผมหลายคนอยากทำเป็นนะครับผม ในคลิปนี้นะครับ จะมีน็อตล็อกเหมือนคูโบต้านะครับผมเห็นไหมครับให้เจ้าภูมิถ่ายให้นะครับตากล้อง อ่า ให้เรางัดไฟวีนนะครับผม นี่ใช้กวางก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับมันจะมีช่องงัดไฟวีนนะครับผม อ่าข้างล่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับอ่ามาดูตรงนี้ นี่จะเป็นสูบสี่นะครับผมจะเป็นคู่นะครับไอดีเสียนะครับ ไอดีจะขึ้นไอเสียจะแตะประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนรถไถนะครับ จุดระเบิดมันอยู่คนละข้างกันนะครับผม ให้ดูตัวนี้แตะขึ้นลงๆนะครับผมมันจะเป็น เขาเรียกอะไร overlap ใช่ไหมช่างภูมิ overlap อ่า ให้เรามาทำการตั้งนี่ครับ สูบหนึ่งตั้งคู่เลยนะครับผมเหมือนที่ผมสอนนะครับตั้งคู่ อ่าตั้งประมาณ สิบสาม สิบสี่ feeler นะครับไอดีเสียนะครับผมเห็นไหมมันรวมครับผมจังหวะว่างมีตั้งเลยนะครับผม ให้เรามาตั้งนะครับอ่า เขาเรียกสูบหนึ่งเนาะการที่หนึ่งการที่สองนะครับ อ่า แล้วก็มาตั้ง การที่สามนะครับผม อ่าการที่สาม นับมาเลยนะครับผมมันจะเป็นการที่สี่เนาะการที่สี่ไม่ตั้ง อ่ามาตั้งการที่ อ่า การที่ห้าก็ไม่ตั้งมาตั้งการที่หกอ่า ตัวนี้นะครับ หก สาม สองหนึ่งนะครับนับจากสูบหน้ามาเลยตรงหน้าพัดลมนะครับผมรอบแรกนะครับอ่า มาดูครับผม อ่า เดี๋ยวมันจะ overlap นะครับเห็นไหมครับตัวนี้จะแตะปั๊บตั้งเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวตั้งให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวไปไหนประมาณนี้ จะคลายออกหมดเลยนะครับผม การตั้งวาล์วนะครับผม ให้ใช้ feeler feeler ผมก็ลึบเลือนไปหมดนะครับผม ผมจะใช้ระบบสัมผัสนะครับต้องขออภัยนะครับเพราะมันติดทางครับผมเสียงรบกวนเยอะนะครับ นี่ครับ ระบบสัมผัสก็คือผมตั้งประจำผมจะรู้สิบสาม สิบสี่นะครับมันเป็นยังไงครับผม ให้เราคลาย คลายน็อตตัวนี้ล็อกออกแล้วก็ให้ดู feeler ครับผม ให้ดู feeler เวลาเราขันให้มัน ให้มันพอตึงแล้วครับผมเนี่ยมันตรงนะครับถ้ามันตรง ให้มันตรงถ้าแน่นไม่ได้นะครับถ้าแน่นไม่ได้ พอตรงนะครับอ่านี่ล็อกเลยนะครับผม วิธีการตั้งนะครับ มันจะได้พอดีพองามนะครับผม เห็นไหมครับ พอดีพองาม ของผมนะครับแล้วก็ตั้งตัวนี้ เหมือนกันนะครับผม ก็ตั้งไปทุกตัวนะครับประมาณนี้นะครับผม อ่าพอดีพองาม นี่ครับ แล้วก็ล็อกเลยอ่า เดี๋ยว อ่า จับไขควงไว้ให้ดีนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็ล็อกเลย มันจะได้พอดีพองามอ่า แล้วก็มาตั้ง อ่าตัวนี้นะครับผม ให้คลายออกก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ ให้ตั้งเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับผม อ่าให้หาง feeler นะครับมันตรง นี่ครับ นี่พอดีพองาม ให้ล็อก อ่าให้ล็อกเลยนะครับ อ่า นี่ครับพอดีพองาม แล้วก็มาตั้งตัวนี้นะครับ ใช่ไหมครับ อ่าตั้งตัวนี้เนาะต้องคลายออกก่อน เป็นก้านที่หกนะครับ อ่า เป็นก้านที่หกนะครับ มันจะไม่เหมือนรถไถนะครับรถไถมันจะหันเครื่องไปฝั่งนู้นนะครับผมหลายคนงงนะครับผม อ่าแล้วก็มาตั้งนะครับผมนี่ครับ ให้พอดีพองามนะครับผมอ่าล็อกเลย อ่า อ่าโอเค นี่ครับ พอดีจบนะครับรอบนี้ ตั้งชนิด overlap อ่า เดี๋ยวมางัดไฟวีนอีกให้สูบนี้ ทำการ overlap ให้สูบนี้อัดสุด อ่า แล้วก็ตั้งเลย เปลี่ยนทางกันบ้างนะผมตั้งสองรอบหมุนเครื่องสองรอบคือจบ อ่า มันจะช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่า งัดไฟวีนนะครับผม เน้นงานละเอียดนะครับ โอเคครับผมให้เป็นสูบหนึ่ง overlap นะครับผมนี่ครับ ทำการ overlap แล้วนะครับให้เปลี่ยนเป็นสูบหนึ่งนะครับ สูบสี่จะทำการอัดสุดนะครับอ่าหันมาทางนี้อ่า ทำการอัดสุดนะครับ อ่าสูบหนึ่ง overlap แล้วนะครับเมื่อกี้เปลี่ยนทาง ให้เราตั้งคู่นะครับอ่า จะเป็นลิ้นที่แปด อ่าลิ้นที่เจ็ด แล้วก็มาลิ้นที่หกไม่ใช่ เป็นลิ้นที่ห้าเนาะนี่ ลิ้นที่ห้าแล้วก็ลิ้นที่สี่ โอเค ตั้งกันเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ให้เรานับอย่างนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้ตั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ามันจะกดไปหน่อยนะครับผม ให้เราคลายออกก่อนนะครับเพราะว่าเราเช็คกระเดื่องใหม่นะครับ นี่ครับ ให้ feeler อยู่ประมาณนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะทำไวๆทำช้าๆก็ได้เอา จะได้ดูทัน ให้เราล็อก feeler นี่ครับ อ่าพอดี โอเคอ่าจะได้สวยๆนะครับนี่ครับ ตัวนี้ไม่เข้าคลายออกก่อน ให้ feeler เข้าได้นะครับผม ปกติ สิบสาม สิบสี่ feeler เราจะใช้สอง feeler สองก้านนะครับแต่ผมรู้นะครับผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ มันจะห่างประมาณนิดเดียวเองนะครับไม่ถึงมิลนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับผม นี่ครับ ไอ้พอตึงนะครับผม ไอเสียนี่จะมันจะจะห่างกว่าไอดีนะครับผมไอดีจะจะใกล้กว่าเพราะว่ามันจะเปิดอากาศไม่ให้เครื่องร้อนนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมมาดูตัวนี้ ตัวนี้ อ่าคลายน็อตล็อกก่อนนะครับ น็อตล็อก อ่าคลายออกก่อน เรื่อยๆนะครับผม อ่าแล้วก็ตามประมาณนี้นะครับผม นี่ครับพอตึง พอตึงแล้วก็ล็อกเลยนะครับ นี่ครับ พอดีนะครับผม แล้วก็มาตัวนี้อ่าตัวนี้ยังแน่นไปหน่อยนะครับผม อ่า แน่นไปหน่อย แล้วก็ตามเข้าไป คลายน็อตล็อกก่อนนะครับผม อ่า นี่ครับพอดี ล็อกเลยนะครับ อ่าโอเค อ่าก็จบไปแล้วนะครับ การเช็ควาล์ว อ่า ในตระกูลสี่สูบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตักหรือรถไถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่น็อตล็อกพวกนี้จะไม่เหมือนกันนะครับผม รถไถฟอร์ดก็จะไม่มีน็อตล็อกประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับผม โอเค โอเคครับผมมาดูวิธีการไล่ลม ขึ้นหัวฉีดนะครับ ให้ช่างภูมิไล่ ให้ช่างภูมิสตาร์ทให้ครับผม มาดูวิธีการนะครับผม เวลาเราทำเครื่องใหม่นะครับ หรือว่าเช็คปั๊มนะครับผม ให้อะไรขึ้นหัวฉีดก่อนนะครับ ทั้งสี่สูบ เอาเอาเลยภูมิ เดี๋ยวน้ำมันก่อนนะครับ มาแล้วนะครับพ่อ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  มาโอเค น้ำมันมาเรียบร้อยนะครับผมทำการสตาร์ทได้นะครับ โอเคครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า มาต่อกันท้ายคลิปได้เลยนะครับผม นี่ครับ จะทำการสตาร์ทฟังเสียงดูไปพร้อมๆกันนะครับ ไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ช่างภูมิ ไปสตาร์ทให้ดูครับผมอ่า ไล่น้ำมันน้ำมันเรียบร้อยนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม เดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ดูนะครับ อ่า ยังไม่ใส่ท่อพักนะครับท่อรวมไว้ดียังไม่ได้ใส่นะครับ อ่าเทสดูก่อนนะครับเดี๋ยวประกอบส่วนที่เหลือครับผม ระดับเครื่องก่อน อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวประกอบส่วนที่เหลือนะครับ ฝากระโปรงให้แกมาใส่เอานะครับผมเพราะว่าแกเป็นคนถอดนะครับ เจ้าของรถเป็นคนใส่นะครับ เดี๋ยวช่างทำส่วนที่มันติดขัดนะครับผม เรียบร้อยนะครับจบไปนะครับเคสนี้นะครับผม อ่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเยอะนะครับผม จะได้ดูคลิปที่ดีมีประโยชน์นะครับผมเป็นสาระที่ดีนะครับผม ที่ถ่ายทำลงกันทุกวันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางไปใช้งานนะครับผม ไปวิเคราะห์งานใช้งานนะครับผม สวัสดีครับ